สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นการสอนเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ บทนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคอสมการนะคะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจความหมายของคำว่าอสมการกันก่อนคำว่าอสมการเนี่ยเป็นคำที่ตรงข้ามกับคำว่าสมการนะคะ ในทางคณิตศาสตร์ สมการก็คือประโยคที่แสดงการเท่ากัน ซึ่งสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ก็คือสัญลักษณ์เครื่องหมายเท่ากับ แต่เมื่อเติมออ่างเข้าไปกลายเป็นอสมการ ความหมายก็จะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม หมายถึงประโยคที่แสดงการไม่เท่ากันนั่นเอง ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์ที่แทนแสดงการไม่เท่ากันทั้งหมด 5 สัญลักษณ์ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือน้อยกว่า สัญลักษณ์นี้อ่านว่าน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ และไม่เท่ากับนะคะ ประโยคใดก็แล้วแต่ที่แสดงการไม่เท่ากันนะคะ ประโยคเหล่านั้นเราจะเรียกมันว่าอสมการ ซึ่งสามารถใช้สัญลักษณ์ 5 สัญลักษณ์นี้แทนได้นะคะสำหรับบทนี้เราจะเรียนอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคำว่าเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็คือ ประโยคที่มีตัวแปรหนึ่งตัวที่เป็นตัวแปรแสดงคำว่าเชิงเส้น เชิงเส้นก็คือเลขชี้กำลังตัวแปรจะเป็น 1 ค่ะ เช่น x บวก 1 มากกว่า 10 ประโยคที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยค่ะ ประโยคนี้เราจะเรียกมันว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สิ่งที่นักเรียนต้องทำได้ในบทนี้ก็คือจะต้องหาคำตอบได้คำตอบคืออะไร คำตอบก็คือจำนวนที่แทนตัวแปรในประโยคแล้วทำให้ประโยคอสมการเป็นจริงนั่นเองนะคะ อันนี้คืออธิบายคร่าวๆกับสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนในบทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูความแตกต่างระหว่างคำว่าอสมการกับคำว่าสมการกัน เมื่อกี้ครูพูดไปว่าสมการหมายถึงประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแสดงการเท่ากันนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์เท่ากับ ส่วนประโยคอสมการก็คือประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ของจำนวนเช่นกัน แต่แสดงการไม่เท่ากัน สัญลักษณ์ที่ใช้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เครื่องหมาย 5 สัญลักษณ์ มาทำความเข้าใจกันทีละสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ สัญลักษณ์แรก นักเรียนเคยพบและรู้จักมาแล้วนะคะ สัญลักษณ์แรกที่เห็นอยู่นี้อ่านว่ามากกว่านะคะ มากกว่า ยกตัวอย่างประโยคที่มีเครื่องหมายมากกว่า เช่น 1 มากกว่า 0 อันนี้เรียกว่าประโยคอสมการที่ไม่มีตัวแปรนะคะ 1 มากกว่า 0 ซึ่งประโยคอสมการที่ไม่มีตัวแปรเนี่ยจะสามารถบ่งบอกได้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ซึ่ง 1 มากกว่า 0 นั้นเป็นจริง ดังนั้นประโยคนี้เป็นประโยคอสมการที่เป็นจริงค่ะตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ 2 อันนี้คล้ายๆกับ เครื่องหมายแรกแต่กลับด้าน ก็เลยจะอ่านว่าน้อยกว่านะคะ สัญลักษณ์ที่ 2 ที่เห็นอยู่อ่านว่าน้อยกว่า ยกตัวอย่างประโยคเช่น1น้อยกว่า 3 เป็นต้นนะคะ ประโยคที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาก็เป็นประโยคที่เป็นจริง หรือ อาจจะยกตัวอย่างว่า 1 น้อยกว่า 0 ซึ่งประโยคที่ยกขึ้นมานี้ประโยคนี้ไม่เป็นจริงนะคะ ไม่จริง ทางคณิตศาสตร์เนี่ยคำว่าไม่จริงใช้คำว่าเท็จแทนได้นะคะสองสัญลักษณ์ที่นักเรียนผ่านไปเนี่ยเคยเรียนมาแล้ว มาดูสัญลักษณ์ที่ 3 สัญลักษณ์นี้คล้ายเครื่องหมายมากกว่าแต่มีขีดเพิ่มด้านล่าง ขีดที่เพิ่มขึ้นมาด้านล่างคือขีดที่แสดงการเท่ากับเข้าไป ดังนั้นสัญลักษณ์นี้เราจะอ่านว่า มากกว่าหรือเท่ากับค่ะ ความหมายของมันคือจะมากกว่าหรือจะเท่ากับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ที่ 4 ถัดลงมา คล้ายเครื่องหมายน้อยกว่าแต่เพิ่มขีดเข้าไป อ่านว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ความหมายก็คือจะน้อยกว่าหรือจะเท่ากับก็ได้นะคะ และสัญลักษณ์ที่ 5 สัญลักษณ์เท่ากับและมีขีดค่าเอียงทางด้านขวา อันนี้อ่านว่าไม่เท่ากับค่ะ ความหมายก็ชัดเจนตามคำของมันแล้วนะคะ ก็คือไม่เท่านั่นเอง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคและคำอ่านนะคะ ในหน้านี้ทั้งหมดนักเรียนจะพบว่าเป็นตัวอย่างประโยคอสมการ ก็คือประโยคที่มีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าไม่เท่าทั้งหลาย ตัวอย่างประโยคที่ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นอยู่-1ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่าแล้วตามด้วย-10อ่านว่า-1มากกว่า-10ช่องทางซ้ายคือช่องคำอ่านของช่องตรงกลางนะคะ-1มากกว่า-10ประโยคนี้เป็นจริงค่ะ ในประโยคอสมการ1ประโยคที่ไม่มีตัวแปรเมื่ออ่านเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องสามารถบอกได้นะคะว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงประโยคที่2ค่ะ-5น้อยกว่า0ประโยคนี้อ่านว่า-5น้อยกว่า0เป็นจริงเช่นเดียวกันนะคะ ประโยคที่3อ่านว่าอะไร3ยกกำลัง2น้อยกว่า6ค่ะ อ่านตามสัญลักษณ์เลย3ยกกำลัง2น้อยกว่า6ซึ่ง3กำลัง2มันคือ9 9น้อยกว่า6ไม่จริงจึงเป็นเท็จนะคะ ประโยคนี้ ประโยคที่4อ่านว่า-2ไม่เท่ากับ2ค่ะ-2ไม่เท่ากับ2ชัดเจนนะคะว่ามันเป็นคนละจำนวนกันดังนั้น-2ไม่เท่ากับ2ประโยคนี้จึงเป็นจริงค่ะ ประโยคที่5อ่านว่า2คูณ7น้อยกว่า10หรือจะอ่านว่า2เท่าของ7น้อยกว่า10ก็ได้ค่ะ2คูณ7เป็น14ประโยคนี้คือ14น้อยกว่า10ซึ่งไม่จริงนะคะประโยคนี้เป็นเท็จและประโยคสุดท้ายอ่านว่า-5ทั้งหมดยกกำลัง2ไม่เท่ากับ25นะคะ-5ยกกำลัง2เป็น25แปลว่าประโยคนี้มันคือ25ไม่เท่ากับ25ไม่ใช่เนาะเป็นเท็จค่ะหน้านี้ก็จะเป็นการแสดงตัวอย่างการอ่านแล้วก็การดูว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ต่อไปสิ่งที่นักเรียนม.3 จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากความรู้เก่าก็คือตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไป ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างประโยคอสมการที่มีตัวแปรค่ะ 1. อ่านให้เป็น 2. ให้เข้าใจความหมาย ทุกคนดูที่ประโยคที่ 1 ค่ะ เวลาเราอ่านเราอ่านตามสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่อ่านเรียงจากซ้ายไปขวาเลย อ่านว่า x มากกว่าลบ5ค่ะ x มากกว่าลบ5ประโยคนี้หมายถึง ในประโยคอสมการที่มีตัวแปรเนี่ยค่ะ ตัวแปรเนี่ยก็ การที่ประโยคนี้จะเป็นจริงได้นะคะ ตัวแปรตัวนี้ก็จะต้องแทนด้วยจำนวนที่แทนลงไปแล้วทำให้ประโยคนี้เป็นจริง แล้วจำนวนอะไรล่ะคะที่แทนตัวแปรแล้วทำให้ประโยคนี้เป็นจริง ก็ต้องเป็นจำนวนที่แทนตัวแปร x แล้วมีค่ามากกว่าลบ5ดังนั้นประโยคนี้จึงหมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าลบ5นั่นเอง แบบ หรืออาจจะมองว่าให้แทนตัวแปรด้วยคำว่าจำนวนจริงทุกจำนวนไปเลยนะคะ แทนตัวแปรด้วยคำว่าจำนวนจริงทุกจำนวน เพราะฉะนั้น x มากกว่าลบ5จึงหมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าลบ5จำนวนจริงอะไรคะที่มากกว่าลบ5ยกตัวอย่างเช่นลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0แล้วก็1 2 3เรียงลำดับไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งจะหมายรวมถึง ทศนิยมและเศษส่วนที่ไม่ลงตัวทั้งหลายด้วยนะคะ ให้เข้าใจตรงกันอย่างนี้นะคะ ว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าลบ5นั้น นอกจากหมายถึงลบ4ลบ3ลบ2และจำนวนเต็มทั้งหมดแล้วจะหมายถึง ทศนิยมและเศษส่วนทั้งหมดด้วยค่ะ ต่อไปประโยคที่ 2 อ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ5อ่านตามสัญลักษณ์ที่เห็นนะคะ สัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับหนังสือบางเล่มเขาก็จะพิมพ์แบบนี้ หรือบางเล่ม ขีดเท่ากับก็จะขีดขนานกับ เครื่องหมายมากกว่าเลยเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ประโยคที่ 2 อ่านอีกครั้งว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ5หมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ5ด้วย ประโยคนี้หมายถึงจำนวนอะไรบ้าง จะหมายถึงลบ5เป็นตัวแรกเลยค่ะ เพราะหมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ5ก็ได้นะคะ สัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับ บอกแล้วว่าจะหมายถึงมากกว่าหรือจะหมายถึงเท่ากับด้วยก็ได้ ดังนั้นจำนวนที่หมายถึงในประโยคนี้ตัวแรกเลยคือลบ5แล้วถัดไปก็จะเป็น ลบ4ลบ3ลบ2ไปเรื่อยๆนะคะลบ1 0แล้วก็1 2รวมถึงทศนิยมเศษส่วนทั้งหมดนะคะ ต่อไปมาดูประโยคที่ 3 อ่านว่า x น้อยกว่า 9 นะคะ ก็จะหมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า 9 อะไรบ้าง 8 7 6 5 4 3 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรียงลำดับไปเรื่อยๆ ต่อไปประโยคที่ 4 อ่านว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 หมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า หรือเท่ากับ 9 ก็ได้ ดังนั้นจะหมายถึงเลข 9 ด้วยนะคะ แล้วค่อยไป 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปเรื่อยๆ และทศนิยมทั้งหมดค่ะ ต่อไปประโยคสุดท้ายอ่านว่า x ไม่เท่ากับ 0 ความหมายชัดเจนนะคะ x ไม่เท่ากับ 0 ก็หมายถึงจำนวนจริงทุกจำนวนที่ไม่ใช่เลข 0 เลขอะไรได้บ้างล่ะ 1 2 3 4 5 ก็คือจำนวนจริงบวกทั้งหมดนะคะ และลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไปเรื่อยๆจำนวนจริงลบทั้งหมดด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือการอ่านและความหมายของประโยคที่มี ประโยคอสมการที่มีตัวแปรนั่นเอง อ่านให้เป็นและต้องทำความเข้าใจความหมายของมันให้เป็นด้วยนะคะ เห็นความแตกต่างระหว่างเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับในประโยคที่ 1 และ 2 ใช่ไหมคะ x มากกว่าลบ5หมายถึงจำนวนที่มากกว่าลบ5ไม่รวมลบ5แต่ประโยคที่ 2 x มากกว่าหรือเท่ากับลบ5หมายถึงจำนวนที่รวมลบ5เข้าไปด้วย ประโยคที่ 3 และ 4 เช่นเดียวกันค่ะ x น้อยกว่า 9 หมายถึงจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่า 9 ไม่รวม 9 นะคะ และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 จะหมายถึงเลข 9 ด้วยนะคะ ต่อไป เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจประโยคอสมการที่มีตัวแปรแล้วนะคะว่ามันหมายถึงอะไร ต่อไปประโยคอสมการที่มีตัวแปรข้างต้นนะคะ เราสามารถแสดงได้ด้วยกราฟนะคะ เพราะฉะนั้นครูจึงพิมพ์มาด้านบนว่าอสมการสามารถแสดงได้ด้วยกราฟแสดงจำนวน ซึ่งคำว่ากราฟแสดงจำนวนนักเรียนจะรู้จักในนามของคำว่าเส้นจำนวน เส้นเนี่ยเอาไว้แสดงจำนวน แล้วก็เราจะวาดกราฟลงบนเส้นจำนวนอีกครั้งหนึ่ง เส้นจำนวนคืออะไรคะ คือเส้นตรงหนึ่งเส้นใส่ลูกศรทั้งทางซ้ายและทางขวาของเส้นเส้นนั้น ในเส้นตรงเส้นนั้นเราจะแบ่งเป็นช่องหลาย ๆ ช่อง โดยให้ระยะห่างระหว่างช่องนั้นเท่าๆกัน ตอนนี้ทุกคนจะเห็นเส้นสีฟ้าที่ทางซ้ายใส่ลูกศรทางขวาก็ใส่ลูกศร และจะมีขีดสีดำๆแบ่งเส้นสีฟ้าออกเป็นหลาย ๆ ช่อง แต่ละช่องจะห่างเท่าๆกันทั้งหมดเห็นไหมคะ หลังจากนั้นก็จะมีตัวเลขอยู่ด้านใต้ขีดสีดำๆ ตรงกลางคือเลข0เห็นไหมคะ ที่เมาส์สีแดงชี้อยู่ ทางขวาของ0จะเป็นค่าบวกค่ะ บนเส้นจำนวนในทางคณิตศาสตร์ทางขวาของเลข0จะเป็นค่าบวก ถัดไปจากเลข0ทางขวาคือเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทั้งหมดคือจำนวนบวกหมดเลย 1 ช่องเพิ่มขึ้นทีละ 1 ค่าเห็นไหมคะ 1 ถัดไปเป็น 2 2 ถัดไปเป็น 3 3 ถัดไปก็เป็น 4 ซึ่งในการแสดงจำนวนหรือเขียนเส้นจำนวนเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นจะต้อง1เขียน 1 ช่อง 1 ค่าก็ได้ อาจจะเป็นช่องละ 2 ค่า เช่นจาก 0 ก็ถัดไปเป็น 2 2 ถัดไปค่อยเป็น 4 6 8 10 แสดงเฉพาะจำนวนคู่ก็ได้นะคะ หรือจะแสดงทีละช่องหนึ่งก็ 10 ก็ได้ เช่น 10 20 30 40 แล้วแต่นักเรียน ต่อไปทางด้านซ้ายของเลข0ที่อยู่บนเส้นจำนวนจะแสดงจำนวนลบนะคะ เพราะฉะนั้นตามรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ ทางซ้ายของ0จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อยๆจนสุดเส้นเลยจบที่ลบ9เฉพาะเส้นสีฟ้าและตัวเลขนั้นเราจะเรียกมันว่าเส้นจำนวน ต่อไปถ้าเราต้องการแสดงจำนวนที่อยู่บนเส้นเส้นนั้นเราจะแสดงอะไรและแสดงอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการแสดงจำนวนทีละ1ตัว เช่นลบ6อยากแสดงว่าลบ6อยู่บนเส้นจำนวนให้นักเรียนระบายวงกลมทึบๆที่ลบ6จุดเล็กๆดำๆเนี่ยเราจะเรียกมันว่าจุดแล้วก็ทึบค่ะ จุดทึบหมายถึงวงกลมหนึ่งวงแล้วระบาย วงกลมวงนั้นให้เต็มค่ะ จะสีอะไรก็แล้วแต่แต่ระบายให้เต็มเราจะเรียกมันว่าจุดทึบ จะมีจุดอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นจุดเปล่าๆไม่ได้ทำการระบายให้เต็มวงกลมเราจะเรียกจุดแบบนั้นว่าจุดโปร่งซึ่งยังไม่ปรากฏในหน้านี้นะคะ หน้านี้เราจะแสดง จำนวนลบ6ว่าอยู่ตรงไหนก็ให้นักเรียนไประบายจุดทึบบนลบ6ถ้าต้องการแสดงว่า0อยู่ตรงไหนให้ไประบายจุดทึบที่เลข0เห็นตามภาพไหมคะและถ้าต้องการแสดงว่า5อยู่ตรงที่ไหนให้ระบายจุดทึบบนเลข5ค่ะ นี่คือตัวอย่างการแสดงจำนวนทีละ1จำนวนให้ระบายจุดทึบบนเลขนั้นแต่ถ้าต้องการแสดงจำนวนทีละหลายๆจำนวนเช่นตามรูปที่นักเรียนเห็นอยู่นักเรียนจะพบว่า1มีเส้นจำนวนเส้นสีฟ้าขึ้นมาก่อน 2มีเส้นทึบสีดำทับเส้นสีฟ้าอยู่ณตอนนี้นะคะเส้นทึบสีดำเริ่มต้นที่เลข0โดยมีวงกลมแบบโปร่งที่เลข0เห็นนะคะ เราจะเรียกว่าจุดโปร่งแล้วเส้นทึบสีดำ ทำการลากไปทางขวาของเลข0ผ่านเลข1ผ่านเลข2 3 4ไปเรื่อยๆซึ่งเส้นทึบสีดำทั้งหมดก็คือการแสดงจำนวนหลายๆจำนวนตอนนี้จำนวนที่นักเรียนเห็นอยู่คือจำนวน1 2 3 4แล้วก็ ชี้ไปทางขวาของ4อีกเนี่ยแปลว่าไปเรื่อยๆค่ะก็จะเป็น5 6 7 8 9 10ไปได้อีกเรื่อยๆจำนวนทั้งหมดที่นักเรียนเห็นอยู่ที่เส้นทึบสีดำผ่านคือจำนวนทั้งหมดที่มีค่ามากกว่า เลข0ตัวแรกที่เส้นทึบเป็น ที่เส้นทึบเริ่มนะคะ ดังนั้นค่ะ เส้นทึบสีดำที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยก็คือกราฟที่แสดงจำนวนที่มีค่ามากกว่า0ทั้งหมดนั่นเอง เพราะอะไร เพราะเส้นทึบเส้นนี้ผ่านเลข1ผ่านเลข2ผ่านเลข3ผ่านเลข4เฉพาะ4ตัวนี้นักเรียนก็ต้องทราบนะคะว่ามันมีค่ามากกว่า0ดังนั้นตัวอื่นๆที่เส้นทึบสีดำผ่านก็จะมีค่ามากกว่า0ตามไปด้วยดังนั้นเส้นนี้ก็คือเส้นที่กำลังแสดงจำนวนที่มากกว่า0นั่นเองนะคะ แปลว่า รูปด้านบน มันคือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่า0ค่ะ นี่คือข้อความแทนรูปด้านบนนะคะ ต่อไปเราสามารถเขียนข้อความให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ได้ โดยคำว่าจำนวนจริงทุกจำนวนเขียนแทนได้ด้วยตัวแปรใดก็ได้ จึงเขียนออกมาเป็น x มากกว่า 0 ค่ะ สัญลักษณ์ จึงได้ประโยคสัญลักษณ์แทนกราฟและแทนข้อความด้านบนว่า x มากกว่า 0 มีข้อสังเกตค่ะว่าถ้าหากกราฟแสดงจำนวนชี้ไปทางขวาของจำนวนเริ่มต้น แปลว่ากำลังแสดงจำนวนที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมากกว่า 0 แปลว่าจะเท่ากับทางขวาของเลข 0 นั่นเอง ต่อไปนี้ให้นักเรียนจำเลยว่าชี้ไปทางขวาเท่ากับค่ามาก ดังนั้นชี้ไปทางซ้ายจะหมายถึงค่าน้อยค่ะ มาดูรูปถัดไป รูปนี้กราฟกำลังแสดงค่ามากหรือค่าน้อย ก่อนอื่นเลย เส้นจำนวนเส้นสีฟ้าโดนทับด้วยเส้นทึบ ซึ่งเส้นทึบเริ่มที่เลขใด เริ่มที่เลข-1เห็นไหมคะ ซึ่งที่เลข-1เป็นจุดทึบค่ะ ไม่ใช่จุดโปร่งเหมือนรูปเมื่อกี้แหละ จุดทึบแปลว่าจำนวนที่นักเรียนกำลังแสดงอยู่เริ่มต้นตั้งแต่-1เลยนะคะ แล้วชี้ไปทางขวาของ-1ผ่านเลข0 1 2 3 4 เลขทั้งหมดมีค่ามากกว่า-1แต่เราจะเขียนมากกว่า-1เฉยๆไม่ได้ เพราะเส้นนี้ระบายจุดทึบที่-1ด้วยจะต้องแทนคำว่ามากกว่าหรือเท่ากับ-1เข้าไปด้วย โอเคไหมคะ ดังนั้นกราฟเส้นทึบสีดำที่นักเรียนเห็นอยู่บน เส้นจำนวน ตอนนี้มันกำลังแทนจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ-1นั่นเอง นี่คือข้อความแทนกราฟด้านบน เปลี่ยนคำว่าจำนวนจริงทุกจำนวนเป็นตัวแปรนะคะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ-1เห็นไหมคะว่าประโยคสัญลักษณ์เปลี่ยนไป เพราะข้อความบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ดังนั้นเครื่องหมายมากกว่าจึงต้องเติมขีดเท่ากับเข้าไปด้วย เห็นความแตกต่างระหว่าง รูปที่ 2 กับรูปที่ 1 หรือไม่ รูปที่ 1 เส้นแสดงจำนวนเริ่มต้นที่เลข 0 เป็นจุดโปร่ง ดังนั้นเมื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาจะได้เป็นมากกว่าเฉยๆไม่มีขีด เพราะตามรูปจุดโปร่งหมายถึงไม่รวมเลข 0 ตรงนี้จึงต้องเป็น x มากกว่า 0 โดยไม่มีขีดเท่ากับ 0 เพราะไม่รวมเลข 0 แต่พอมารูปถัดไปเส้นแสดงจำนวนเริ่มต้นที่-1เป็นจุดทึบแปลว่ารวมเลข-1ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ออกมาจึงเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ-1ด้วยนะคะ มาดู รูปที่ 3 ค่ะ รูปนี้จะเป็นกราฟแสดงจำนวน แบบน้อยกว่า สังเกตค่ะว่าเส้นทึบเริ่มต้นที่เลข 2 แบบเป็นจุดโปร่งค่ะ จุดโปร่งแปลว่าไม่รวมเลข 2 แล้วเส้นทึบทั้งหมดชี้ไปทางซ้ายของ 2 จะผ่านเลข 1 0 ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ทั้งหมดนั้นคือจำนวนที่น้อยกว่า 2 ทั้งหมดเลย ดังนั้นเส้นนี้คือเส้นที่กำลังแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า 2 ข้อความที่แทน รูปด้านบนจึงเขียนเป็นจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า 2 นั่นเอง เขียนออกเป็นสัญลักษณ์ได้เป็น x น้อยกว่า 2 ค่ะ ต่อไปรูปที่ 4 ค่ะ เป็นเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายเช่นเดียวกันเริ่มต้นที่เลข 3 เห็นไหมคะ แต่ว่าเริ่มต้นที่จุดทึบนะคะ หมายถึง <coughs> รวมเลข 3 ด้วยแล้วชี้ไปทางซ้ายของ 3 ทั้งหมด จำนวนที่เส้นทึบเส้นนี้ผ่านน้อยกว่า 3 ทั้งหมด ดังนั้นเส้นทึบเส้นนี้กำลังแสดงจำนวนที่น้อยกว่า แล้วหรือเท่ากับ 3 ด้วยนั่นเองนะคะ โอเคไหม เขียนเป็นข้อความออกมาได้ว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เขียนเป็นสัญลักษณ์ว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไป รูปสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ รูปสุดท้ายของคลิปนี้ นักเรียนจะพบว่าเส้นจำนวนที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ เป็นเส้นทึบหมดเลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยมีวงกลมโปร่งที่เลขลบ2เห็นจุดโปร่งที่ใดจะหมายถึงไม่รวมเลขณตำแหน่งนั้นเสมอจำไว้เลยนะคะ และเส้นทึบชี้ไปทางซ้ายของลบ2หมายถึงกำลังแสดงจำนวนที่น้อยกว่าลบ2ทั้งหมด และในขณะเดียวกันเส้นทึบชี้ไปทางด้านขวาของลบ2ด้วยหมายถึงกำลังแสดงจำนวนทั้งหมดที่มากกว่าลบ2ดังนั้นรูปนี้ก็คือจำนวนทั้งหมดเลย ยกเว้นตัวเดียวที่ไม่รวมอยู่ก็คือจุดโปร่งในตำแหน่งนี้ก็คือลบ2ดังนั้นถ้าเห็นรูปอย่างนี้เมื่อไหร่ หมายถึงจำนวนจริงทั้งหมดเลยจะน้อยหรือมากก็ได้เขียนรวมเลยว่าจำนวนจริงทุกจำนวน แล้วยกเว้นตัวเดียวเท่านั้นคือลบ2ที่จุดโปร่งไอ้คำว่ายกเว้นเนี่ยอาจจะใช้คำว่าไม่เท่ากับลบ2ก็ได้นะคะใช้แทนกันได้ เขียนเป็นสัญลักษณ์ว่า x ไม่เท่ากับลบ2ค่ะ คลิปนี้ทั้งหมดนะคะเป็นการแนะนำ คลิปนี้ทั้งหมดนะคะเป็นการแนะนำประโยค อสมการ เป็นการอ่านประโยคอสมการที่มีตัวแปร เป็นการแปลความหมายแล้วก็ เขียนกราฟแสดงจำนวนประโยคอสมการนะคะ ขอให้ทุกคนทบทวนให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำไปเรียนต่อใน ระดับม.ปลายด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนในระดับม.ปลาย คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ